ดันดาดัน Pop-up Store ที่จะมาเปิดโลกเหนือธรรมชาติ และซัดทุกความเชื่อของคุณ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไร และมีจุดไหนที่ให้ถ่ายรูปเท่ๆได้บ้าง ไปดูกันเลย โดยบรรยากาศในงานจะเป็นความเชื่อที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วทางด้านภูตผีและมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยเฮ้ยหน้านี้ยายก็มานะ
ถือว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวพร้อมให้ท้าพิสูจน์ว่าความเชื่อเหล่านี้มีอยู่จริงไหมพับกบพบกับคุโรเซอร์โป ว่าแต่ดาวนี้ของดีเขาเป็นอะไรกันนะ
นี่มันลูกหวังแต่งของผมนี่ครับ
ไม้เบสบอลของยายเซโกะกับลูกป่องแปงของโอคารุนขนาดเท่าของจริงนะเนี่ย และ story ที่ทุกคนต้องเสียน้ำตา ระหว่างไอระและสาวกายกรรมซิลกี้ ไหนมีใครดูตอนนี้แล้วซึ้งเหมือนเราบ้าง โดยฉากนี้จะตั้งเป็นมุมเล็กๆนะคะ เป็นกล่อง ภาพจะเป็นเรื่องราวที่มาจากในตัวอนิเมะเลย ที่พลาดไม่ได้คือ มุมนี้เลยสุดอลังการกับยายแมวหรือยายแก่เทอร์โบตัวบิ๊กบึ้ม อย่าลืมไปถ่ายรูปกับยายนะ และยังมี standee น้องโมโมโอคาลุน ไอลาและจิจิ ให้ถ่ายรูปด้วย standee รวมตัวละครและ ยู เอฟ โอ มนุษย์ดาวเก้าส่วนภาพนี้จะมีใครทายถูกบ้างว่าเป็นลายเซ็นของใคร ส่วนเราก็ได้เป็นกระเป๋ายายเทอร์โบมา นั่นก็คือใบนี้และเสื้อยายเซโกะสำหรับของภายในงานก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะ แต่ว่าก็ตอนนี้เหลือน้อยแล้ว บางอย่างก็หมดไปแล้วด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน